สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการค้นหาไอเดียในงานโฆษณาและประชาสัมพันธ์ ในการค้นหาไอเดียในงานโฆษณาและประชาสัมพันธ์นี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะย้อนกลับไปถามว่าเรากำลังจะสร้างสรรค์ผลงานโฆษณาเนี้ยเพราะว่าเรากำลังคิดว่าเราจะทำอะไร เรามองหาอะไร เรากำลังจะนำเสนออะไร เพื่อจะทำให้ตอบโจทย์หรือดึงดูดทำให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเกิดความสนใจในชิ้นงานโฆษณาของเรา ดังนั้นเนี่ยไอเดียหรือความคิดของเราเนี่ยเราอาจจะมองจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัว หรือแรงบันดาลใจที่เราอยากจะทำมันขึ้นมา ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เรียนเรื่องการออกแบบหรืองานศิลปะ เราก็สามารถมองหาไอเดียจากสิ่งต่างๆ หรือค้นหาจากแหล่งต่างๆ ในลักษณะของโซเชียลมีเดียได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะมองถึงเรื่องของการตอบโจทย์ของการที่เราจะนำเสนอสินค้าและบริการ เราอาจจะต้องสกัดยึดหลักวิชาการ โดยอาจจะเริ่มต้นจากการมองหรือการศึกษาทางการตลาด ว่าการตลาดเมื่อเรามองเห็นความต้องการหรือหลักการ หรือวัตถุประสงค์ในการที่เราจะต้องการให้คนเนี้ยคิดอย่างไรกับสินค้าและบริการของเรา ดังนั้นการศึกษาที่เราจะต้องจำเป็นที่จะต้องทำก็คือการศึกษาพฤติกรรมครับ เราก็จะนำจุดนี้มาสร้างเป็นไอเดีย หรือนำมาต่อยอดเพื่อให้เห็นถึงความสำคัญ หรือสร้างโฆษณาที่ศึกษาพฤติกรรม ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบย่อยหลาย ๆ ส่วนทำให้ไอเดียของเรานั้นขับเคลื่อนเป็นการผลิตงานโฆษณาขึ้นมาได้ครับ ต่อมาเราก็ศึกษาจากรูปแบบโฆษณาเดิมที่เคยทำอยู่แล้ว ในลักษณะที่มีสินค้าและบริการใกล้เคียงกับเรา เราก็จะได้ไอเดียเพื่อสร้างสรรค์หรือนำมันมาต่อยอดนำมันมาดัดแปลง หรือทำให้มันดีขึ้นอีก เป็นการนำเสนอในรูปแบบใหม่ๆทำให้มันน่าสนใจขึ้น ตัวต่อมาครับ เราก็ศึกษาจากเทรนด์หรือสิ่งที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในปัจจุบัน หรือเป็นไวรัลที่คนกำลังพูดถึงมากๆในปัจจุบัน ถึงแม้ว่าเทรนด์ที่กำลังเป็นไวรัลจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมารวดเร็ว และอาจจะจากไปอย่างรวดเร็ว แต่การทำโฆษณาในปัจจุบันไม่ได้ทำยุ่งยากเหมือนกับในสมัยก่อนทำได้รวดเร็วหลายช่องทาง ต้นทุนในการผลิตก็ไม่สูงมาก หากเรานำมาติดตามเทรนด์เราก็จะสามารถนำเอากระแสที่เกิดขึ้นนี้มาต่อยอดทำให้เกิดประโยชน์ในการออกแบบโฆษณาได้ไวทำให้เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้ง่ายและเร็วกว่าแบรนด์อื่น สามารถแทรกสินค้าเราได้อย่างแนบเนียนทำให้เราสามารถเข้าถึงผู้บริโภคและสร้างสรรค์ผลงาน หรือมีการนำเสนอโฆษณาเพื่อดึงดูดความสนใจได้อย่างต่อเนื่องรวดเร็วทำให้ผู้ติดตามได้รับคอนเทนต์ของเราได้อย่างทันท่วงที การนำเอาไวรัลมาทำโฆษณา ไม่ว่าจะเป็นการต่อยอดในทิศทางใดก็ตาม เราก็ต้องพิจารณาว่ากระแสหรือไวรัลในเรื่องนั้นๆ มันมีผลดีหรือผลเสียอย่างไร มันส่งผลกระทบอย่างไรกับแบรนด์ของเรา แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ได้กล่าวมาขั้นต้น เราอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ห่างไกลตัว หรือยุ่งยากในการคิด ในบทเรียนนี้ก็จะนำเสนอแหล่งค้นหาไอเดีย ที่จะทำให้เราสามารถที่จะนำมาสร้างเป็นแรงบันดาลใจในการผลิตงานโฆษณาและประชาสัมพันธ์ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ โดยในการค้นหาไอเดียในงานโฆษณาและประชาสัมพันธ์ในแพลตฟอร์มออนไลน์ ก็เป็นที่นิยม เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงผู้คนมากมายเข้าด้วยกัน แพลตฟอร์มออนไลน์ที่เป็นที่นิยมก็มีอยู่อย่างมากมาย เช่น Facebook Twitter Instagram หรือโซเชียลต่างๆ ต่างก็มีจุดดีจุดด้อยจุดเด่นแตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาเป็นงานที่สร้างแรงบันดาลใจได้ โดยในบทเรียนนี้จะขอยกตัวอย่างแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยม ตัวแรกนะครับก็คือ Pinterest Pinterest ก็คือแพลตฟอร์มที่อยู่ในรูปแบบที่แตกต่างออกไป เพราะว่าใน Pinterest มีรูปแบบของการนำเอาทั้งภาพกราฟิก หรืองานสินค้าและบริการโฆษณาต่างๆ อย่างมากมาย โดย Pinterest มีผู้ใช้งานมากกว่า 400 ล้านบัญชี ดังนั้นจึงเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถจะทำให้เราเข้าถึงไอเดียในรูปแบบต่างๆ หลากหลายได้มาก เราสามารถที่จะสร้าง pin โดยการอัปเดตรูปต่างๆ หรือเราเข้าร่วมในบอร์ด เป็นเหมือนกับแกลเลอรี่ของรูปภาพของเรา หรือสามารถเข้าไปดูบอร์ดของคนอื่นได้ ดังนั้น Pinterest จึงทำให้เรารู้แนวโน้มจับกระแสได้ก่อน เราก็สามารถที่จะเอากระแสหรือโฆษณาที่น่าสนใจที่มันตรงกับธุรกิจหรือสินค้าและบริการของเรามาต่อยอดมาเป็นแรงบันดาลใจในการที่เราสร้างโฆษณาต่อไปได้ครับ อีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่อยากจะนำเสนอก็คือ Canva Canva นี้นอกจากที่จะเป็นเครื่องมือในการสร้าง ใน Canva ก็ยังมีรูปแบบในการนำเสนออื่นๆ เช่น มีรูปภาพให้ดู มี reference ที่เราสามารถที่จะดูตรงกับแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เราต้องการจะลงได้เลย เช่น ad ของ IG Story ad ของ Facebook การทำโฆษณาในรูปแบบของ Canva ก็มีข้อดีตรงที่ว่า เมื่อเราได้แรงบันดาลใจ เราสามารถที่จะผลิตจากแพลตฟอร์มของ Canva เองได้เลย ต่อมานะครับ ก็คือแพลตฟอร์ม Envato Envato เป็นเว็บไซต์ที่เหมาะสำหรับนัก animator หรือคนที่ชอบตัดต่อ หรือทำหาไอเดียในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Story Motion Graphic ซึ่งเราสามารถที่จะเอาภาพที่อยู่ในสต็อกของเรามาเรียง มาทำให้เป็นลักษณะของ Motion Graphic หรือ Story ทำให้มันขยับ ทำให้มันเกิดเรื่องราวขึ้น รูปแบบของ Animation และ Motion เราก็สามารถที่จะหาไอเดียได้จากเว็บไซต์นี้เลยนะครับ และสุดท้ายที่อยากจะนำเสนอก็คือแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Dribbble Dribbble เป็นเว็บไซต์ที่เราจะสามารถหางานออกแบบที่สวยงามได้ โดยเป็นเว็บไซต์ที่เป็นชุมชนกราฟิกขนาดใหญ่ ซึ่งในงานของภาพกราฟิกนี้เราสามารถที่จะหาแรงบันดาลใจในการเอามาทำทั้งเป็นภาพหน้าปก ลักษณะนำเสนอสินค้า หรือนำเสนอโปรโมชั่น เอากราฟิกมากมายที่เราเห็นในแพลตฟอร์มนี้ มาต่อยอดประยุกต์ใช้ในงานโฆษณาของเราได้ ในงานโฆษณาและประชาสัมพันธ์ นอกจากที่เราจะค้นหาแรงบันดาลใจจากแพลตฟอร์มออนไลน์แล้ว เราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของการไม่ทำซ้ำ เมื่อเราค้นหาไอเดียจากแหล่งเรียนรู้หรือแหล่งค้นหาแรงบันดาลใจต่างๆ ที่ได้แนะนำมาในบทเรียนนี้แล้ว เราต้องไม่ลืมว่าเราต้องนำมาดัดแปลงนำมาวิเคราะห์ให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ สินค้าและบริการของเรา ถึงแม้ว่าในการทำโฆษณาที่เราได้ไปค้นพบไอเดียจากผลิตภัณฑ์หรืองานอื่นๆ ในแหล่งค้นหานี้จะดูน่าสนใจ แต่เรื่องของการประยุกต์ใช้หรือการแก้ไขให้เหมาะสมกับสินค้าและบริการของเราเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ